หลักสูตรนี้เนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็น หลักสูตรที่ ค่อนข้างจะใหม่นะครับ เพราะว่าตอนนี้คือเราเปิดมาได้ 5 รุ่นแล้วนะครับรุ่นนี้นะครับก็จะเป็นรุ่นที่6นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยเราก็ เริ่มมีนักศึกษาจบเพิ่งจบปีนี้เป็นปีแรกนะครับจบไป2คนแล้วก็งาน มีทำตั้งแต่ก่อนจบนะครับจองตัวคือฝึกงานเสร็จปุ๊บจองตัวเลยนะครับ ก่อนอื่นก็อยากจะให้เห็นภาพก่อนนะครับว่าเอ๊ะไอตัววิทยาการข้อมูลคืออะไรนะครับตามชื่อก็คือวิทยาการวิทยาเนี่ยก็คือความรู้นะครับในเรื่องของการจัดการข้อมูลนะครับซึ่งข้อมูลปัจจุบันก็คงจะหนีไม่พ้นข้อมูลดิจิตอลนะครับเป็นข้อมูลดิจิตอลเนี่ยมันอยู่รอบตัวเรานะครับมันก็จะมีคำนะครับอย่างเช่นที่เราได้ยินเนี่ยไอ้พวก Big Data นะครับข้อมูลมหาศาลเลยนะครับมี Internet of Things นะครับการดึงข้อมูลจากอุปกรณ์ต่างๆเข้ามานะครับพวกเซ็นเซอร์ทั้งหลายเอ๊ะวัดปริมาณฝุ่นอะไรทั้งหลายปริมาณมลพิษน้ำขึ้นน้ำลงนะครับ ผ่านพวกระบบคลาวด์นะครับ Cloud Computing งั้นตรงนี้เนี่ยรวมๆกันปุ๊บเนี่ยมันจะเกิดเป็นข้อมูลมหาศาลเลย นะครับปัจจุบันก็คนเขาพยายามที่จะมาหาผลประโยชน์นะครับมาหาประโยชน์จากไอ้ตัวข้อมูลเหล่านี้นะครับมันก็เลยเกิดศาสตร์ที่ชื่อว่าวิทยาการข้อมูลเนี่ยขึ้นมานะครับคำนี้เพิ่งเกิดมาได้ประมาณ 10-20 ปีนี้เองนะครับคือค่อนข้างจะใหม่แล้วเพิ่งจะเข้ามาในประเทศไทยเนี่ยก็คือต้องแจ้งว่า ของราชภัฏนครปฐมเนี่ยของเราเปิดเป็นที่แรกของประเทศไทยนะครับตอนนี้เป็นรุ่นที่6นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้คู่แข่งน้อยมากนะครับกระบวนการมีอะไรบ้างนะครับเมื่อมีข้อมูลเสร็จปุ๊บนะครับเราก็มาทำการเอาข้อมูลเหล่านี้มาทำการวิเคราะห์นะครับแต่ว่ากระบวนการวิเคราะห์มันต้องผ่านกระบวนการในเรื่องของการเตรียมนะครับเรียกว่าเป็น data preparation นะครับจะเตรียมข้อมูลอย่างไร เพื่อที่จะให้เอาข้อมูลเหล่านี้เนี่ยมาใช้ประโยชน์ในการวิเคราะห์นะครับโดยการวิเคราะห์เนี่ยก็จะมีคำต่างๆอย่างเช่นพวก AI นะครับเอาปัญญาประดิษฐ์คือทำยังไงให้เครื่องเนี่ยมันสามารถจะคิดนะครับวิธีการจัดการวิธีการประมวลผลเนี่ย ได้ชาญฉลาดเหมือนมนุษย์หรือได้มากกว่ามนุษย์นะครับเกิดศาสตร์ที่ชื่อว่า Machine Learning ซึ่งเข้าใจว่าเราก็น่าจะคุ้นเคยกันได้ยินกันมาบ่อยนะครับทำยังไงให้เครื่องจักรเนี่ยมันเกิดการเรียนรู้นะครับจากสิ่งแวดล้อมจากข้อมูลที่มีนะครับมีศาสตร์ที่ชื่อว่าพวก Data Mining นะครับการขุดค้นการทำเหมืองข้อมูลขึ้นมานะครับ มีคำที่ชื่อว่า Digital Image Processing นะครับ Facebook นะครับโพสต์ขึ้นไปปุ๊บเอ๊ะมันรู้ได้ยังไงว่ามันแท็กหน้าคนนะครับหน้าเพื่อนเรามีหน้าเราติดอยู่นะครับพวกเนี่ยมันคืออาศัยในเรื่องของพวก AI พวก Machine Learning พวก Image Processing เข้ามานะครับหรือ Voice Processing Voice Recognition นะครับตอนนี้นะครับเราพูดเราพิมพ์ข้อความไม่ต้องพูดเลยไม่ต้องพิมพ์เลยนะครับเปิดไมค์ปุ๊บพูดอย่างเดียวให้มันพิมพ์ข้อความเราไปนั่งแก้ นะครับต้องการสั่งอุปกรณ์เราใช้เสียงสั่งนะครับพวกนี้เนี่ยคือข้อมูลทั้งสิ้นนะครับเพราะฉะนั้นศาสตร์นี้นะครับก็จะเน้นในเรื่องของการบริหารจัดการข้อมูลเหล่านี้นะครับให้มีประสิทธิภาพนะครับข้อมูลมีหลากหลายมาก นะครับ ซึ่งเมื่อจัดการเสร็จปุ๊บนะครับอีกส่วนหนึ่งคือเขาเรียกเป็น data visualization ทำยังไงที่จะเอาข้อมูลเหล่านี้ไปนำเสนอให้เกิดประโยชน์ให้ได้มากที่สุดนะครับก็จะได้ยินคำอีกคำหนึ่งคือคำว่า dashboard อะไรเงี้ยนะครับการดีไซน์หลักการดีไซน์ทำยังไงให้ เราสามารถที่จะนำเสนอข้อมูลข่าวสารได้มีประโยชน์สูงสุด นะครับอันนี้ก็คือเป็นองค์รวมเป็นภาพรวมคร่าวๆทั้งหมดของศาสตร์นี้นะครับส่วนรายละเอียดก็ค่อนข้างจะลึกนะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครสนใจในมุมนี้เนี่ยนะครับมุมเรื่องของตัวเทคโนโลยีนะครับมุมเรื่องของ เทคนิคต่างๆนะครับในการคิดวิเคราะห์ข้อมูลโดยใช้อุปกรณ์คอมพิวเตอร์เป็นหลักเนี่ยนะครับก็คิดว่าน่าจะเหมาะกับสายนี้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครสนใจนะครับก็ QR code 2 ตัวเนี่ยนะครับของเรามีช่อง YouTube อยู่นะครับมีการแนะนำมีการให้ความรู้นะครับในเรื่องของการวิเคราะห์ข้อมูลในรูปแบบต่างๆนะครับการใช้ Excel การใช้เทคนิคทาง AI ทั้งหลายอยากเข้าไปดูนะครับสแกน QR code เข้าไปติดตามได้นะครับก็จะมีพวกกิจกรรมของรุ่นพี่ด้วยว่าเอ๊ะตอนนี้รุ่นพี่มีอะไรยังไง นะครับหรือเข้าไปติดต่อสอบถามไปดูความเคลื่อนไหวจาก Facebook ก็ได้นะครับตรงนี้ขออีกนิดนึงนะครับก็คือเราเป็นวิทยาการข้อมูลเนี่ย ขออนุญาตนำเสนอในเชิงข้อมูลแล้วกันนะครับก็คืออยากให้พวกเราเนี่ยเห็นด้วยตาของตัวเองนะครับเข้า Google ไป search เลยนะครับ Data Science วิทยาการข้อมูลนะครับพอ search ปุ๊บเนี่ยจะเห็นข้อมูลเยอะมากนะครับทำไม Data Science นะครับถึงเป็นที่ต้องการใน Tech Company นะครับ ไป search หางานทำนะครับขึ้นมาเยอะมากนะครับหางานตำแหน่งงานนะครับที่เกิดขึ้น นะครับที่เกี่ยวข้องกับ Data Science อันนี้ search ปุ๊บเนี่ยเป็นล้าน record ขึ้นมานะครับเป็นบริษัทใหญ่ๆนะครับอย่างเช่นบริษัท Jasmine นะครับอันนี้คือบริษัทที่ทำพวก T Broadband นะครับ หรือ SCB นะครับไทยพาณิชย์นะครับปูนซีเมนต์ไทยอะไรทั้งหลายเนี่ย ตอนนี้คือเขามีการตั้งทีม Data Science นะครับเพื่อมาทำการวิเคราะห์ข้อมูล เพื่อที่ให้เกิดประโยชน์กับบริษัทนะครับให้ได้มากที่สุด ถามเรื่องเงินเดือนนะครับ Data Science เงินเดือนลอง search ใน Google ดูนะครับ รายได้ 6 หลัก Data Scientist นะครับอาชีพที่เขาทำอะไรกัน อยากรู้คลิกเข้าไปดู นะครับก็คือวิเคราะห์ข้อมูลแล้วมันทำให้เกิด ประโยชน์จากข้อมูลเนี่ยแล้วมันไปสร้างผลประโยชน์ให้กับองค์กรนะครับเพราะฉะนั้นก็เลยเป็นที่ต้องการขององค์กรธุรกิจต่างๆ มากมายนะครับเงินเดือนของสาย Data Science ในปี 2021 ก็คือปีนี้นะครับเฉลี่ยเริ่มต้นที่ 30,000 ถึง 50,000 แต่อย่าเพิ่งฝันนะครับก็คือ ทุกอย่างมันอยู่ที่ตัวเรานะครับก็ต้องพยายามพัฒนาฝีมือตัวเองให้มันได้ในระดับที่คิดว่าเราสามารถที่จะจัดการได้นะครับ อันนี้คือข้อมูลจาก today.line นะครับก็คือจาก Line นะครับ ก็มีการวิเคราะห์ว่าตำแหน่ง Data Scientist เนี่ยนักวิทยาศาสตร์ข้อมูลเนี่ยเงินเดือนจะอยู่ที่ประมาณสัก 30,000 ถึง 50,000 นี่คือเงินเดือนเริ่มต้นนะครับเมื่อเทียบกับตำแหน่งอื่นๆนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้คือค่อนข้างจะต้องการมาก สุดท้ายนะครับ อัตราการแข่งขันนะครับอันนี้ไป search ดูได้นะครับ ตำแหน่งอื่นนะครับตำแหน่งอื่นรับ1ตำแหน่งคู่แข่งประมาณ44อันนี้คือทางสถิติ นะครับตำแหน่งทางโลจิสติกรับ1ตำแหน่งคู่แข่งสมัครสัก15คนนะครับ แต่ทางฝั่ง Data Science ตอนนี้เนี่ยปัญหาคือมันขาดคนเยอะมากนะครับรับ10ตำแหน่งมาสมัครคนเดียวตำแหน่งเดียวนะครับนั้นมันเป็นอะไรที่มันขาดมากๆเลยนะตอนนี้นะครับถ้าเราเริ่มตอนนี้เนี่ยยังไม่สาย ตอนนี้ทุกมหาวิทยาลัยกำลังพยายามพัฒนาหลักสูตรนี้ขึ้นมานะครับของเราก็ถือว่าเป็นหลักสูตรนำร่องของประเทศไทย ก็ฝากพิจารณาด้วย1หลักสูตรถ้าใครสนใจนะครับสนใจนะครับก็มา QR code นะครับเข้ามาดูใน เรื่องต่างๆนะครับงั้นตรงนี้เดี๋ยวมีอีกหลายคณะต่อนะครับงั้นผมขออนุญาตคณะวิทย์ก็ขอฝากไว้พิจารณานะครับ